แมวร้องไง อ๋อแมวแมวไดโนเสาร์ร้อง อ๋อเล่นเป็ดต่อ อืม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  โอ้โห มีตุ๊กแก ตุ๊กแกหนีเร็ว ตรงนี้ก็มีหนีเร็วหนีเร็วหนีเร็วโดนแน่เจ้าตุ๊กแก ไปเลย เป็ดร้อง แควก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  เออ แควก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  กาบกาบ แควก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 เป็ดร้องแควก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  เฮ้ แมวร้องไง อ๋อแมวแมวไดโนเสาร์ร้อง อ๋อ เอาเป็ดร้องยังไง เอ้ยแควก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  แมวร้องไง แมวแมว ไดโนเสาร์ร้องไง อุ้ย เล่นเป็ดต่อ อืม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  โอ้โห
ให้เบลมาเล่นเล่นลูกบอลกัน
มันมีอะไรอยู่ข้างในหรือเปล่า มันมีอะไรอยู่ข้างในหรือเปล่า มีตุ๊กแก ตุ๊กแกหนีเร็ว หนีเร็ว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  หนีเร็วหนีเร็วเร็วเข้าหนีเร็วเร็วสิ ว้ายตุ๊กแก ไหนตก มันตามมาหรือเปล่ามันไม่ตามมา ตรงนี้ก็มีหนีเร็ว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  หนีเร็วหนีเร็วหนี ตุ๊กแกเต็มบ้านไปหมดเลย หนีมาตรงนี้พ้นไหม ตรงนี้ก็มีหนีเร็ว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 เร็ว เร็ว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 ไปไหนดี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  เหนื่อยเลยเหนื่อยเลยทำไงดีตุ๊กแกเต็มบ้านเลย เราต้องหาวิธีจัดการกับตุ๊กแก เราต้องจัดการกับมันทำยังไงดีลูก เอาอะไรไปเอาขวดไปจัดการมัน ไหวไหมอุ้ยไปเอาขวดไปจัดการมันเลย จัดการมันเลย เร็วเร็วเร็วจัดการมันเลย เอาตรงไหนก่อนเอาตรงไหนก่อนไปจัดการเลยตรงนี้เลย ตรงผนังเลยจัดการเลย เฮ้ยกลัวดิเฮ้ยกลัวเหรอกลัวมันเหรอ กลัวกลัว งั้นเปลี่ยนอาวุธใหม่เปลี่ยนอาวุธใหม่เอาอย่างอื่นมา นี่เอาไข่ ไข่อันนี้ ประกอบก่อน ฟิง เราจะจัดการด้วยไข่อันนี้เอาไปปามันเลย ปามาเลย จัดการปาเลย นี่ ลูกแกหนีไปแล้ว เก่งมากเลย วิธีต่อไปเราจะใช้อันนี้ เครื่องสูบลมเอาสูบลมไล่มันเลย ปาสูบลมโอ้ย ปามันเลยใช่ไหม ไปแล้ว เอาปาใหม่ จัดการ จัดการมาเลยปา โอ้โหไม่โดน ไม่โดนเอาไหม จัดการ ปามันเลยนี่แหละเรียบร้อย <laughs> มีคาถาพิเศษเหรอ ไหนโชว์สิ นี่คือคาถาเรืองแสงไปเลยไปจัดการ ตุ๊กแกในห้อง ไปเลย มันอยู่ในช่องนั้น โดนแน่เจ้าตุ๊กแก ไปเลย เรียบร้อย
ทีนี้มันตายแล้วตุ๊กแก
ใช่ ทีนี้มันตายแล้วเนาะ ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ในช่องนั้นเปล่า มันอยู่ในช่องนี่ไงไปเร็วจัดการมันเร็ว จัดการมันปาในช่องอุ้ยไม่โดน ไม่โดนทำไงดีไม่โดนเดี๋ยวพ่อพยายามหยิบมาให้เอาลูกบอลดีกว่า เอาลูกบอล ลูกบอล
ให้เป็นลูกบอลใหม่
ปาปาเข้าไปในช่องเลย ปาปาเข้าไปในช่องเร็ว เอาเร็วปาเข้าไปในช่องเลยช่องนู้น ขยับเข้าไปอีกหน่อย ยังไม่เข้าเลยอ่ะปาปาเข้าไปเลยลูก ปาเข้าไปในช่องเลยจัดไป
ไม่โดน
ไม่โดนเอาใหม่อ่ะปาตรงนั้นแหละปาตรงนั้นแหละปาเลย จัดการโอ้ย เรียบร้อย เอาไปจัดการมันเลย ไข่ ไข่ไปจัดการมันเลย โดนแน่ตัวในห้องเนี่ยต้องโดนจัดการ ไหนมันอยู่ไหนนั่นไงมันอยู่นั่นไง จัดการเลยตุ้มเรียบร้อย เรียบร้อยตุ๊กแกตัวนี้
ทีนี้ได้ตายแล้วนี่
ไหน
ทีนี้ตายแล้ว
โอ้ตายแล้วเหรอ
อันนี้ก็ได้
ตายหมดแล้ว เราจัดการด้วยอะไร
เราจัดการตุ๊กแกแล้วกันนี่อ่ะ
เฮ้ย
ตุ๊กแก ที่จัดการเลยดิ แล้วมันเลยก็ได้ อันนี้ส่งกลับไปก็ได้
อือฮึ